กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เม่นะครับเมื่อไม่ใช่เมื่อคืนสิเมื่อคืนนี่แหละก็จะมีกิจกรรมใหม่แล้วก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายของ FIFA Mobile นั่นก็คือกิจกรรม Founders นะครับมา spoil กันแล้วจากคุณแอนหวานแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเขานะเป็น Official ที่ประกาศออกมา ด้วยรายละเอียดต่างๆของตัวกิจกรรมแล้วก็ ในส่วนของตัวผู้เล่นต่างๆที่น่าเล่นนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นที่สามารถเอาไปได้ในภาคหน้าคือ EA FC Mobile นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาสรุปให้แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้เผื่อคนที่ไม่ได้รับชมในช่วงเมื่อคืนดึกๆเนี่ยได้ฟังกันแล้วก็ มีแนวทางการเล่นในภาคต่อไปได้มากขึ้นนะครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้ก็ไกลๆว่าเป็นกิจกรรมส่งท้ายเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นนะครับที่เคยเล่น FIFA Mobile มาก่อนและจะมีของมีตัวผู้เล่นที่สามารถ อัปเกรดไปอยู่ใน เกมใหม่ได้ใครที่สมัครใหม่ในช่วงที่เป็น EA FC Mobile จะไม่มีของหรือตัวผู้เล่นเหล่านี้ในการเล่นเท่ากับว่าเราจะได้เปรียบ คนที่เล่นใหม่ ถ้าคุณเล่นกิจกรรมนี้แบบเต็มที่นั่นเองนะครับ กิจกรรมนี้ครับมีระยะเวลาประมาณ ที่เขาบอกมาก็คือ31วัน1เดือนเต็มๆ1เดือนเต็มๆนะครับ ในกิจกรรมเนี่ยมันจะมี อธิบายให้ฟังก่อนมันจะมีมันมีแต้มอยู่2อย่างนะมีแต้มอยู่2อย่างเดี๋ยวผมหาก่อนนี้มันอยู่ไหนวะ นี่ อันแรกก็คือ Club Point นะครับ Club Point แต้มนี้แต้มหนึ่งและอีกแต้มหนึ่งก็คือScouting Point เนี่ยเห็นไหมที่อยู่ข้างๆ Club Point เนี่ย Scouting Point นะครับ คุณสามารถเอาเหรียญคอยไปแลกเป็น Club Point ได้คุณสามารถเอาตัว กิจกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยไปแลกเป็นทางด้านของ Scouting Point ได้เพราะฉะนั้นใครที่มีก็เก็บไว้ก่อนอันนี้คือ2สิ่งแรกที่มันจะมีเอาไว้ให้แลกในกิจกรรมนี้นะครับ เรามาดูกันต่อ ในกิจกรรมนี้นะครับในเรื่องที่2ที่ท่านผู้ชมจะต้องรู้ก็คือมันจะมี นักเตะ2แบบนักเตะ2แบบนะครับนักเตะ2แบบก็คือมีนักเตะธรรมดาแล้วก็นักเตะ Pioneer Player ไอ้นักเตะที่ว่ามาข้างต้นเนี้ยนะครับ Pioneer Player คือนักเตะที่จะสามารถเอาไปเล่นในภาคหน้าได้ย้ำนะครับแค่ Pioneer Player เท่านั้นที่สามารถเอาไปเล่นในภาคหน้าได้ นะครับแล้วก็มันจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับกิจกรรมให้เล่นก็คือกัปตัน armband เนี่ยครับปลอกแขนกัปตัน ปลอกแขนกัปตันเนี่ยจะเอาไว้ แลกตัวระดับกัปตันตำนานแบบไอคอน ซึ่งในสัปดาห์แรกเนี่ยเขาเปิดมาคือ 3 ตัวนี้คือราอูกอนซาเลส สตีเฟนเจอราร์ดแล้วก็ซาเนตินั่นเองนะครับ เนี่ยแต่ว่าในสัปดาห์ท้ายๆ ตัวพวกนี้จะออกมาเรื่อยๆ โซคาเตส ปีแลส ริคาโด คาวาโย และโอโคชา นี่คือกิจกรรมแรก นะครับ รวมกับไอ้2 point แรกก็คือเอาไว้แลกเปลี่ยนเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ไล่มาที่ Player Searching นี่แหละ นี่คือกิจกรรมที่ เอาตัว Scouting Point นะครับ Scouting Point คือแต้มเขียวๆเนี่ย เอามาเปิดแลกตัวนักเตะ เราจะเห็นว่านักเตะมันจะมีคำว่า Pioneer ตัวไหนที่เป็น Pioneer จะสามารถนำไปเล่นในภาคหน้าได้นะครับ ย้ำเลย ย้ำเลยนะครับ มันสามารถสุ่มได้ สัปดาห์ละ 4 คน ถ้าคุณสามารถสุ่มไปเลยเนี่ย สุ่มไป 4 คนเนี้ย การันตีว่า 10 ครั้งคุณจะได้อย่างน้อย 1 คนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย Player Search ถ้าคุณซื้อ 10 ครั้ง มันจะได้ การันตีแน่ๆ 1 คนใน 4 ตัวนี้ อย่างเช่นสัปดาห์แรกมีฮาแลนด์มีซองเฮงมินใช่ไหมมันอาจจะไม่ชัดนะขออภัย ผมแคปรูปมาอีกทีหนึ่งนะครับ คุณก็สามารถการันตีได้ 1 ครั้ง ถ้าคุณมีแต้ม แล้วคุณมีเงินเยอะคุณซื้อตุนเอาไว้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในภาคหน้าเนี่ยมันมีฟังก์ชันของการตีบวกนะครับ ฟังก์ชันของการตีบวก เพราะฉะนั้นไอตัวพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญแน่แม้ว่าจะเป็นตัวซ้ำคุณก็สามารถทำให้ตัวคุณเก่งขึ้นได้ ในภาคหน้านะครับ ต่อมาก็คือเดี๋ยวนึงนะ ผมนี่หารูปอยู่ อันนี้ให้ดู Pioneer นะครับ มันจะมาสัปดาห์ละ 4 ตัวนะครับไล่เรียงตามสัปดาห์ไปเดี๋ยวพอเกมมันอัปเดตปุ๊บ ท่านผู้ชมก็จะสามารถ เข้าไปดูได้ว่าสัปดาห์ไหนมีอะไรมาบ้างอย่างสัปดาห์แรกเนี่ยเห็นไหม24 August ถึง 31 August ก็คือ 24 สิงหาถึง 31 สิงหาก็จะมีซองเฮงมินมีฮาแลนด์ไข่วันเนี้ยอ่านไม่ออกภาพมันไม่ชัดนะครับ ตรงกลางก็มีโรนัลโดมีฟันไดมีคีซ่า แล้วก็ต่อมาก็เป็น จูดเบลลิงแฮมโอนาน่าอะไรพวกนี้นะครับโอนาน่านี่ผมอยากเล่นเลยเดี๋ยวผมจะเอาโอนาน่าให้ได้นะครับ ประมาณนี้ เมื่อกี้ผมเปิดอันนี้ไปให้ดูแล้วเห็นไหมมี Club Point อันนี้คือ Club Point ที่เป็นเหรียญนะครับ ที่เป็นเหรียญแล้วก็อันนี้คือตัว Scouting Point ก็เอาไว้สุ่มนั่นแหละไอ้ Club Point เนี่ยจะเอาไว้สุ่มตรง Exchange ครับ นี่เอาไว้สุ่มตรง Exchange คุณสามารถเอา Club Point ทั้งหมดเนี่ยมาสุ่มตัว Player เอ้ยเอามาแลกเปลี่ยน Exchange ตรงนี้ได้ คุณก็จะได้ตัวนักเตะเพิ่มเติมนะครับ ตัวนักเตะเพิ่มเติม แต้ม Star Pass แต้ม Retro Pass ที่เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปก็แลกเป็น Scouting Point ได้นะครับ แล้วก็มันมี Milestone Match ที่สามารถจะเล่นเอาก็คือกิจกรรมทั่วไปที่เล่นตาม milestone แต่ผมไม่ได้แคปรูปมานะ มันจะมีกิจกรรมเป็น milestone ต่างๆ เพื่อจะเอา point สะสมนะไปแลกกัปตัน armband ที่เมื่อกี้บอกไปนะครับ และใน Exchange เนี่ย ก็จะมีตัว 114 115 116ถึง117 118ถึง120 แล้วก็ 118ถึง120 มาให้เราแลกกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ไม่แน่ใจว่าจะใช้ตัวนักเตะอะไร แล้วก็จำนวนกี่คนในการแลกเพราะเขายังไม่เปิดนะครับ ส่วนนักเตะที่เป็น Foundation หรือเป็น Founder ที่ไม่ได้เขียนว่า Pioneer จะไม่สามารถนำไปใช้ในภาคต่อไปได้นะครับ แล้วก็มีสุ่มนักเตะในร้านค้าเหมือนเดิมเมื่อกี้ไหนดูสิในช็อปเมื่อกี้มันมีอยู่นะ เนี่ยคุณสามารถสุ่มได้ มันก็จะมีตัว Pioneer เอาไว้เล่นในอีเวนต์หน้านะครับ ซึ่งใจผมนะ ผมอยากยังไงรู้ไหมผมอยากให้ไอตัว Pioneer เนี่ย มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ตั้งแต่แรกเลย ให้เล่นกิจกรรมกัน ให้กดแพ็กกันไปเลย ไม่ต้องเอาไปลงตลาดอะ เอาให้แบบพวกที่มีเงินเยอะๆ ก็ไปสุ่มหาเอากันเอาเองนะครับ ไม่ต้องแบบมีการซื้อกันตลาดมันจะได้ไม่วอดวายเหมือนเดิมเนาะตลาดมันจะได้ไม่วอดวาย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยกับตลาดมันวอดวายแล้วมันจะไม่สนุกอะสิใช่ไหมมันจะไม่สนุก นี่ก็คือสรุปง่ายๆ วางแนวทางไว้ให้แบบนี้นะครับ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องท่านผู้ชมจำเป็นจะต้อง เก็บไว้เลยก็คือไอ้ตัวพวกนี้ นี่ Pioneer คุณต้องตามเก็บ ถ้าคนที่มีเงินเยอะๆนะ ผมคิดว่า อย่างสัปดาห์แรกเนี่ยซองเฮงมินกับฮาแลนด์น่ะคุณควรจะมีฮาแลนด์อย่างน้อยสัก 2-3 ตัว เพื่อเอาไว้การันตีตีบวกในภาคหน้า เพราะว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องเก็บเพชรแดงหรือว่าเหรียญเก็บไว้แล้วนะครับ มันจะ reset ทั้งหมด คุณเก็บไปเลยสัปดาห์ต่อมาคุณจะได้แบบ เอ้ยพอเปิดเกมมา มันจะได้ ไม่ต้องแบบไปหาแล้วเนี่ยไอตัวพวกเนี้ย ถ้าให้เล็งๆนะ ใครที่เล่นFIFA Mobile มาโดยตลอดนะ ซอนเฮงมินเนี่ย ในซีซั่นน่าจะเก่งขึ้นอีกเพราะว่ามัน 2 เท้า ไอตัว 2 เท้าในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ EA Sport FC เก่งทุกตัวแน่ๆ มีความสำคัญเพิ่มมากขึ้น ฮาแลนด์เนี่ยเอาไว้เลย ซอนเฮงมินเอาไว้เลย ฟานไดโรนัลโดเอาไว้เลยนะครับ จูดเบลลิงแฮมเอาไว้เลย ส่วนโอนาน่าแล้วแต่ชอบนะ โกผู้รักษาประตูผมว่า ในเกมมันการใช้เท้ามันก็ยังไม่ได้แบบมีผลอะไรต่อตัวรูปเกมมากมายเท่าไหร่นะครับ ผมว่ากิจกรรมนี้เนี่ย ใครที่ save เงินไว้ในกิจกรรมก่อนหน้านี้ตามที่ผมบอกมาโดยตลอดไม่ว่าจะใน stream หรือในคลิปที่ผมบอกว่าอย่าเพิ่งใช้เงินนะครับ ตอนนี้รอเอาไปใช้กิจกรรมสุดท้ายก่อนที่จะย้ายภาค คุณทุ่มให้สุดตัวเลยครับ คุณมีเท่าไหร่คุณใส่เต็มนะฮะ ไอตัวที่ขึ้นว่า Pioneer คุณเก็บไว้เลย เก็บไว้ในภาคหน้ามันจะลด OVR พอคุณมีตัวซ้ำเยอะๆ คุณตีบวก OVR ก็เพิ่ม นักเตะก็เพิ่ม อัปเกรดขึ้นไป แล้วก็จะสามารถทำให้คุณเล่นในภาคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็เก่งก่อนคนอื่นนะ ว่างั้นเถอะนะ เก่งก่อนคนอื่นแน่ๆนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามีอะไรที่ผมพูดผิดไป พูดไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เหมือนเดิมเดี๋ยวไปไล่ตอบนะครับ กราบขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ เดี๋ยวกลับไปขายตัวผู้เล่นทุ่มให้สุดตัวกับ Founder ดีกว่า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า